ความเชื่อโบราณเกี่ยวกับสัตว์เข้าบ้าน สังเกตสัตว์เข้าบ้าน ความเชื่อโบราณ สัตว์เข้าบ้านคนไทยเรานั้นค่ะ มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์เข้าบ้านมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล และหลายๆคน ก็มีความเชื่อ ก็มักจะเป็นจริงเสียด้วย และนอกจากนี้ก็ยังมีการพิสูจน์ ตามหลักวิทยาศาสตร์ที่พบว่า มีความสอดคล้องกันในบางแง่มุม แต่ความเชื่อเหล่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง ของการนำไปสู่โชคลาภอีกด้วย ดังที่เราเห็นกันในข่าว หรือด้วยตัวเองก็ตาม เมื่อยามที่งูเข้าบ้านหรือตัวเงินตัวทอง เข้ามาในบ้านเรา คนในบ้านก็มักจะได้รับโชค ท่านลองสังเกตเวลาที่สัตว์เข้าบ้านดู คางคกขึ้นบันได ท่านจะทำมาค้าขึ้น มีเงินทองสมบูรณ์ ค้างคาวเข้าห้อง ท่านจะมีโชคลาภ เห็นงูเขียวบนเพดาน จะพบกับคนเจ้าเล่ห์ให้ระวังตัว อย่าไว้ใจใคร เห็นตะขาบอยู่ใต้ถุนบ้าน ท่านจะมีบุญวาสนา มีอำนาจราชศักดิ์ นกแร้ง บินมาจับต้นไม้ในบ้าน เจ้านายจะให้ลาภและสงเคราะห์ท่าน เห็นตัวเหี้ยใต้ถุนบ้าน ให้เรียกตัวเงินตัวทอง แล้วจะมีโชคลาภหมดเคราะห์หมดโศก นกแสกจับรั้ว ระวังอันตรายจะมาสู่ท่าน แมวอาศัยอยู่ด้วย ท่านจะได้ลาภและมีโชค สุนัขจรจัดมาอาศัย จงระวังคนพาล หากมีนกมาจับที่ยอดจั่วบ้าน หรือมุมหลังคาบ้าน ท่านจะมีความเจริญรุ่งเรือง มดดำเดินเป็นแถว ตลอดรั้วบ้านเข้ามา ให้ระวังคนมาอยู่ใหม่ ตั๊กแตนกระโดดเข้าห้องนอน ระวังคนจะมายุแย่หาความ เห็นแมลงเม่าตอบไฟ ท่านจะได้ข่าวของญาติ จิ้งเหลนวิ่งเข้าบ้าน ท่านจะสูญลาภ เห็นกิ้งก่ายืนนิ่งอยู่ใกล้ประตู ท่านจะพบกับความสุขสำราญ หากม้าวิ่งเข้ามาในบ้านท่าน ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ นกกระจอกมาทำรังในบ้าน ญาติมิตรจะปรองดองกันดี เห็นหิ่งห้อยเข้ามาในห้องแล้วหายไป ระวังคนจะหลอกลวง ใจคอหนักแน่นไว้จะดีมาก ถ้านกกระจอกบินไล่กันเข้ามาในบ้าน ระวังจะสูญเสียมิตรหรือผิดใจกัน หากหมาวิ่งไล่แมวเข้ามาในเขตบ้าน ท่านจะพบกับเรื่องยุ่งยากหัวใจ ถ้าแมววิ่งไล่สุนัขท่าน จะพบกับเรื่องเดือดร้อน นกตีกันบนหลังคา เพื่อจะมาหา และจะนำมาสู่ลาภ ต้องเป็นการต้อนรับให้ดี หากเป็นแมลงภู่ มาตอมดอกไม้ในบ้าน ท่านจะมีความสุขสำราญ ถ้าวัวเข้ามากินหญ้าในเขตบ้านของท่าน ระวังเจ้านายจะกินแหนง เห็นงูเลื้อยขึ้นต้นไม้จงระวังตัวไว้บ้าง หากเพิ่งมาทำรังในเขตบ้านจะมีลาภ หายจากทุกโศก หากแพะมากินต้นไม้ในบ้าน ระวังจะมีคนหาความและใส่ร้ายท่าน ถ้าอึ่งอ่างเข้าครัวให้ระวังตัว จะได้ไม่ทำอะไรผิดพลาด เห็นเขียดกระโดดเวียนอยู่ในห้อง ให้ระวัง อย่าเพิ่งคิดลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ ถ้าเห็นกบกระโดดในลานบ้าน จึงจะดี การงานจะมีผลดี ถ้าค้างคาวมากินผลไม้ในบ้านท่าน จะมีเรื่องในใคร่ดี ค้างคาวบินมาแล้วก็บินกลับทันที เรื่องร้ายจะกลายเป็นดี หากเห็นงูลอกคราบทิ้งไว้ในบ้าน ท่านจะได้ลาภ ถ้าผีเสื้อเข้าห้องแล้วเกาะนิ่ง จะเกิดมงคลแก่ท่าน หากบินวนเวียน ระวังผู้ร่วมงาน แต่ถ้ามาตอมดอกไม้ในบ้าน ระวังเรื่องของการเดินทาง แตนมาทำรังที่ต้นไม้ในบ้าน จะให้คุณ หากเต่าเดินไปมาบนพื้นแล้วหายไป จงรีบบูชา พระจะหายจากเคราะห์ ถ้าปูเดินตามพื้น ท่านจะโชคดี หากแมวไล่กันเข้ามาในบ้าน ท่านจะได้รับข่าวดี แมวมาติดตัวเมียในบ้านท่าน ท่านจะประสบกับความสุขสมหวัง หากเห็นสุนัขไล่กัดกันเข้ามาในบ้านท่าน หรือสุนัขหนีเจ้าของวิ่งเข้ามาบ้าน ผู้น้อยจะให้คุณ ส่วนอีกทางด้านหนึ่ง สัตว์อาถรรพ์กับความเชื่อปรัมปรา คนแต่ก่อนท่านจะทำการงานหรือกิจกรรมใดๆ ก็เก็บข้อมูลไว้แล้วคอยสังเกตอย่างรอบคอบ ก่อนที่จะลงมือทุกสิ่งอย่าง โดยเฉพาะงานใหญ่ที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย หรือความผาสุกแห่งแผ่นดิน เช่นการยกทัพไปจับศึก ซึ่งลางและฤกษ์ทั้งหลาย ก็มีที่มาจากสิ่งนี้ แม้ในเรื่องสัตว์และคนใกล้ตัว ก็มีการทายทักเอาไว้ไม่เว้น ดัง ข้อมูลที่เราได้สืบค้นมา เรื่องสิ่งต้องห้ามที่คนโบราณท่านเรียกว่า อุบาทเก้าอย่าง ซึ่งผูกเป็นกลอนไว้ว่า จงเว้นอุบาทเหล่าทั้งเก้าสิ่ง หนึ่งมหิงเมียสองอย่าปองหา สุนัขสี่วิหารห้า อีกบุตรตาหกคนมนทินมี สุนัขเจ็ดแปดม้าคชาเก้า แต่ล้วนเหล่าแรงร้ายเกร่งนายนี้ จะถอยลดยศศักดิ์ชักอัปรี เป็นราคีดังกล่าวเรื่องราวมา ฟังแล้วก็อย่าไปปล่อยหมาแมวที่เลี้ยงไว้ ให้เหลือครบตามโบราณว่า หรือพาลูกหลานไปปล่อยทีเดียวนะคะ เพราะนี่ก็เป็นความเชื่อแต่เก่าก่อน ที่รู้ไว้ประดับสติปัญญา แต่ไม่ได้การันตีผลของมัน ซึ่งสิ่งที่ควรเชื่อมากกว่าก็คือคำแนะนำ ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ ด้วยพระเมตตาว่า สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดี และบูชาดี นี่เองคือฤกษ์พระพุทธเจ้า ที่ใครเชื่อก็เจริญ เรื่องความเชื่อ ในสัตว์บางประเภทว่าให้คุณ หรือโทษในทางฟัง ตะวันตกก็มีอยู่ไม่น้อย ฝั่งสยามเราก็มีอยู่มาก เรียกได้ว่ามีอยู่คู่ประวัติศาสตร์มาช้านาน โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ เช่นสัตว์ต่อไปนี้ นกแสกเป็นนกที่หน้าตาน่าเอ็นดู ถ้าไม่จู่ๆหันหัวควับมาหนึ่งร้อยแปดสิบองศา พร้อมด้วยตาโตๆ โดยนกตระกูลนี้เป็นญาติกับนกฮูกกับนกเค้าแมว ซึ่งนกที่มุฟเมนต์คอได้ราวกับผีญี่ปุ่นนี้ มีซุ้มเสียงที่ไม่ธรรมดา โดยเฉพาะนกแสก ที่ร้องขึ้นมายามค่ำคืนเหนือบ้านใคร ก็จะพากันเย็นจับขั้วหัวใจด้วยเชื่อว่า มาบอกลางมรณะ นั่นเป็นที่มาของชื่อ นกผี ในเรื่องของการดูนิมิตจากนกนี้ คนโบราณท่านดูต่างจากเรา โดยมีศาสตร์เฉพาะด้านโหรา เรียกว่า สกุลฤกษ์ ที่ให้ดูสัตว์ปีกบนท้องฟ้า ก่อนที่จะทำการใดๆ เช่นออกจากบ้านเรือน หรือยกทัพ ไปสับประยุทธ์ ในทางปราชญ์ท่านแบ่ง นกฝ่ายขวากับนกฝ่ายซ้าย ฟังดูอย่างกับนกการเมือง โดยนกฝ่ายขวาก็คือนกหากินกลางวัน ส่วนสกุณาฝ่ายซ้ายก็คือ ชนิดที่หากินกลางคืน ได้โดนคนจับเปรียบว่าเป็นนกอัปมงคล คนสมัยก่อนท่านให้รายละเอียดไปว่า ถ้าเห็นพญาแร้งบินมา ดุจพญามาร ถ้าเห็นนกกระเรียนมา ดุจมนตรีหรือเสนาบดีมา ถ้าแลเห็นนกกาบินมา ดุจอำมาตย์ผู้ใหญ่มา แต่ถ้าแลเห็นนกทั้งหลายบินมา ดุจมรณะและพราหมณ์มา ซึ่งก็ฟังดูแล้วก็ไม่ได้แย่ทั้งร้อย เห็นไหมคะว่าความเชื่อเอง ก็ยังแย้งกันแม้ในตำราเก่าแก่เหมือนกัน ดังนั้นก็ขอให้ใช้เหตุผลเถิดค่ะ เพราะนกประเทศเขาแมว นกแสก หรือแม้แต่แร้ง ซึ่งนกเหล่านี้ก็มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมาก แต่ก็แทบจะสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว แมวดำ ความเชื่อไทยเราแต่ก่อนที่ว่า แมวดำเป็นดั่งลางร้ายบอกเหตุ เช่นถ้ากำลังเดินทางแล้วแมวดำวิ่งตัดหน้าต้องหยุด ไม่ควรไปต่อ โดยเชื่อว่าถ้าไม่เลิกล้มการเดินทาง ก็จะเกิดหายนะขึ้นเป็นแน่แท้ ซึ่งข้อนี้ผู้ใหญ่แต่ก่อน ท่านคงเตือนไว้ เพราะการที่สัตว์วิ่งตัดหน้า ก็อาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ และเป็นการเตือนให้เราระมัดระวังในการเดินทางต่อไปข้างหน้ามากขึ้น ความเชื่อเรื่องแมวดำของไทย ไม่ได้ร้ายเสมอไปค่ะ เพราะมีแมวดำชนิดที่เรียกว่า แมวโกนจา ที่หน้าตาเป็นแมวดำปลอดทั้งตัว ขนเส้นเส้นเล็ก ละเอียดนุ่ม ในตาเหลือง หรือสีทองอ่อน ซึ่งบางคนรู้จักในชื่อ พันธุ์บอมเบย์ ท่านก็ว่าเป็นแมวที่มีคุณ แก่ผู้เลี้ยงหนักหนา ผิดกับความเชื่อตะวันตก ที่ว่าแมวดำเป็นสัตว์เลี้ยงของแม่มด สำหรับมนุษย์ที่เข้าใจดี และมีเมตตาก็ย่อมรู้ว่า ความโชคร้ายนั้น หาได้มาจากสัตว์ตาดำๆไม่ หากแต่มาจากความโหดร้าย ที่คนเราเลือกที่จะทำเองต่างหาก มีอาณาจักรอยู่ที่หนึ่ง ที่ไม่เกลียดกลัวแมวดำ แต่กลับอ้าแขนรับด้วยซ้ำ เรื่องนี้มีข้อมูลจากองค์กรผู้ดูแลแมวนานาชาติ ว่าชาวไอคุปถือว่าแมวดำเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ที่พึงกระทำบูชา ด้วยตัวแทนของทีวีแบสเต็ด ที่มีพระกายเป็นนางสิงห์ ซึ่งเกี่ยวพันอย่างใกล้ชิดกับแมวบ้าน ที่เป็นดั่งตัวแทนของพลัง การปกป้องอันตรายและความสง่างามเพลิดพราย ซึ่งล้วนแต่เป็นมงคลกับผู้ดูแลแมวเป็นอย่างดี ความเชื่อนี้มีมายาวนานหลายพันปีเลยค่ะ จิ้งจกทัก การที่จิ้งจกร้องทักผู้ใหญ่สมัยก่อน ท่านว่าเป็นลางบอกเหตุ ที่เชื่อว่ามีทั้งดีและร้าย ไม่ใช่ว่าทักแล้วต้องไม่ดีอย่างเดียว โดยขึ้นอยู่กับตำแหน่ง แห่งที่ของการร้องทัก ที่ว่านี้ด้วยดังที่โบราณว่า ข้างหน้ามีชัยไปเถิด ข้างหลังห้ามไปไม่ดี ข้างซ้ายมีชัยไปเถิด ข้างขวาห้ามไปไม่ดี ข้างบนห้ามไป จิ้งจกไต่เท้าจะมีชัยไปเถิดดี เรื่องนี้เป็นความเชื่อ ที่อาจมองเป็นความรอบคอบของคนสมัยก่อน เพราะที่ไหนจิ้งจก ก็เยอะที่นั่น และอาจมีงูตามมาด้วย ดังนั้นการที่มันร้องกันแซ่แซง ก็อาจเพราะเจองู ซึ่งสมัยก่อนที่ยังมี สุมทุมพุ่มไม้ ก็คงต้องระวังเวลาเดินออกจากบ้านไป และเห็นไหมคะว่าจิ้งจกนี้ที่จริงแล้วเป็นสัตว์น่ารัก เพราะช่วยเรากินแมลง ไม่ให้มารบกวนในบ้านแล้วยังช่วย ทักตามที่ต่างๆ ฝึกสมองให้เราแก้เหงาได้อีก สมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์สุดท้ายแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ คือสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์นั้น ทรงมีพระเมตตาสูง ประทานข้าวสุกในเครื่องฉันของท่าน แบ่งจิ้ม กับข้าวแล้วแปะผนัง ให้กับบรรดาจิ้งจกที่กุฏิ ดังนั้นท่านผู้ฟังก็ไม่ต้องกังวลจนเกินไป กับเสียงร้องของจิ้งจกตัวน้อยเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อหรือไม่ เพราะคนโบราณท่านว่าไว้ว่า การที่มีบ้านมีจิ้งจก มาอาศัยอยู่ ก็แสดงว่าบ้านของท่านน่าอยู่ค่ะ ใครที่มีใจบุญมีเมตตา ก็ย่อมทำให้เคหาสน์นั้นเป็นที่ร่มเย็นเสมอ ต่อไปเรื่องของงู งูล่อลวงมนุษย์คู่แรก ให้ลักลอบกินผลไม้ต้องห้าม คนไทยเราก็มีความเชื่อเกี่ยวกับนิมิตอาถรรพ์ ของอสรพิษนี้อยู่พอสมควร ดังความเชื่อที่เป็นมงคล เช่นเมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงพระราชสมภพนั้น ก็ได้ปรากฏเหตุการณ์เป็นน่าอัศจรรย์ คือมีอสุนีบาต ฟาดลงมาตรงเสาดั้ง ของห้องเรียนที่ท่านประสูติ แต่หามีผู้ใดเป็นอันตรายไม่ ครั้นเมื่อประสูติได้สามวัน ขณะนอนอยู่ในกระด้ง ก็มีงูเหลือมใหญ่ เข้ามานอนขดเป็นวงล้อมรอบตัวทารก เป็นทักษิณาวัตร ส่วนในสมัยรัชกาลที่ห้า ก็มีบทกลอนพระราชนิพนธ์ เมื่อครั้งเสด็จกลับจากประพาสยุโรป ที่พระราชทาน แด่เจ้าจอม หม่อมราชวงศ์สดับลดาวัลย์ ซึ่งโครงบทนี้เดิมบรรจุทำนองเป็นแขกมอญสามชั้น ต่อมา สุนทราภรณ์อัญเชิญแปลงเป็นเพลงทำนายฝัน อันมีเนื้อเดิมว่า คืนนั้นฉันฝันไป ว่าชมสวน หอมลำดวนดอกแย้มแฉมสวัย เขาโน้มกิ่งชิงเก็บกำเริบใจ มีงูใหญ่เลื้อยกวัดรัดข้อมือ ฉันดิ้นร้องก้องหูจนรู้สึก หวานช่วยนึกทำนายร้ายอยู่หรือ ไม่ร้ายลองต้องวุ่นดอกบุญลือ ฝันนี้คือจะได้คู่สู่สมเอ่ย เป็นเรื่องงูแบบไทยๆที่ใช้เป็นนิมิตทำในฝันถึงเนื้อคู่ จิตที่กริยะท่านว่า นานาเรื่องแห่งลาง จากสัตว์นี้ ถ้าใช้เหตุผลเข้าใจอย่างท่องแท้ก่อนจะดี ไม่มีเหตุใดที่จะต้องเชื่อไปทั้งหมด และไม่มีเรื่องใดที่ยืนยันได้ว่า จะต้องเป็นไปตามนั้นทั้งร้อย ดังนั้นจึงขอให้ท่านที่รัก ใช้กาลามสูตร อันเป็นหลักการแห่งเหตุผล ก่อนเชื่อไว้ให้จงหนัก หลายอย่างถ้าเชื่อแล้วลำบากตัวเรานัก หรือเกิดเดือดร้อนแก่สัตว์ผู้ยากก็ละไว้ เพราะไม่มีสิ่งใด จะแก้อาถรรพ์ได้ดีกว่าการทำดีกับชีวิตอื่นๆค่ะ